ไพรอำมหิต ประพันธ์โดยอาจารย์สิงขร วงค์จิตติมา บทที่ เจ็ดสิบสาม คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล สายจัดขึ้นเรื่อยๆ กองทัพปักษาก็ยังคงรายล้อมนาคบุรีไว้ทุกด้านเช่นเดิม ไม่มีคำสั่งใดๆจากแม่ทัพใหญ่จะขยับเขยื้อนเลื่อนถอยก็ไม่ได้ เพราะเคลื่อนได้แต่ตัวหัวหลุดจากบ่า กองบัญชาการรบแม่ทัพนายกองต่างก็เฝ้ารอคำสั่งจากแม่ทัพใหญ่อยู่ที่หน้ากองบัญชาการด้วยใจจดใจจ่อ เมื่อวานก็รอทั้งวันไม่มีคำสั่งใดๆทั้งสิ้น จำต้องอดทนรอต่อไป และกี่วันกี่เดือนก็ต้องรอ คำสั่งคือคำสั่ง ภายในกองบัญชาการรบพญาปักษาสุวรรณนั่งเด่นที่แคร่ไม้ไผ่ด้านในสุด แวดล้อมไปด้วยนายทหารคนสนิท เช่นนายกองแอ่นลม แคร่ไม้ไผ่ตรงกลางนั้น โคทมแม่ทัพใหญ่นั่งรออะไรบางอย่างด้วยความอดทน ส่วนคณะที่ปรึกษาทั้งหมดนั่งพักผ่อนกันตามอัธยาศัย พวกเขาต่างคุยกันเป็นกลุ่มๆเบาๆ พลันนั้นภายในกองบัญชาการต้องไหวตัวเยือก เมื่อทหารได้นำจอมไพสาวเข้ามาเธอรีบบอก แม่ข้าทำตามแผนที่วางไว้แล้ว เอ็งนั่งสิ ข้าต้องการพูดกับแม่เอง โคทมสั่ง ชบาไพรนั่งลงที่แคร่ไม้ไผ่ตรงหน้า แล้วก้มหน้าลงพร้อมกับเงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว อากัปกิริยาจึงเปลี่ยนไปทันที เจ้าวางแผนได้เยี่ยมมากนะโคทม แถมยังมีความอดทนสูงด้วย สมกับเป็นแม่ทัพใหญ่ เราขอชมเจ้าจากใจจริง ขณะนั้นพญาปักษาสุวรรณลุกจากที่แล้วเดินมายืนข้างๆโคทม นาครัตน์เจ้าเองก็อดทนเป็นเยี่ยม หวังว่าเจ้าจะมีข่าวดีมาบอกแม่ทัพใหญ่และพวกเรานะ มีข่าวดีแน่นอนพญาปักษา ไม่เช่นนั้นข้าออกมาจากพระนครแห่งเราไม่ได้หรอก งั้นเชิญท่านแม่ทัพใหญ่สอบถามได้เลย ปักษาสุวรรณสั่งการ โคทมขยับทันที ไอ้พ่อมดโกโรเมื่อวานเย็นเองบอกว่าถ้าไม่เป็นเพราะมันเสพสุขสาวพรหมจารีถึงสิบคน ก็คงเป็นเพราะถูกข่ม ซึ่งมันมีอาการทรุดเห็นได้ชัด วันนี้อาการเป็นอย่างไรบ้างบอกมาเร็วๆ มันถูกข่มจนมนตราเสื่อมแล้วแน่นอน ส่วนจะมากหรือน้อยนั้นข้าวัดไม่ได้ เวลานี้มันกักตัวของมันเองเพื่อร่ายมนตรารักษาอาการ มันยังไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร แต่ข้าเชื่อว่าอีกไม่นานมันจะรู้ และพระนางเพชรราพันกับสัมปาตีล่ะทำอย่างไร โคทมถามอีก เต้นผังน่ะสิเพราะโกโรมันบอกอาการแต่เช้าตรู่ยังไงล่ะเมื่อข้ารู้ว่ามนตรามันเสื่อมลงบ้างแล้วข้าก็รีบทำตามแผนที่วางไว้ศพนั้นเพิ่งเผาเดี๋ยวนี้เองและข้าก็รีบออกมาพร้อมกับวิญญาณเหล่านั้นไม่เช่นนั้นออกไม่ได้หรอก ทั้งหมดไม่กี่ศพปักษาสุวรรณกับที่ปรึกษาอีกหลายคนถามขึ้นเป็นประโยคเดียวกันพลางจ้องหน้านั้นเขม็ง สี่แต่พวกท่านไม่ต้องตำหนิเรานะเราจำต้องทำแม้จะฝืนใจก็ตามทีไม่เช่นนั้นจะไม่เกิดช่องโหว่ของข่ายมนตราและกองทัพจะเข้าพระนครไม่ได้แต่ตอนนี้เข้าได้แล้วเจ้ารีบสั่งการเถอะโคทม ท่านพญาหรือผู้ใดจะสอบถามอะไรก็เชิญเลยนะครับ โคทมเปิดโอกาสให้ทุกคนจากนั้นต่างก็ซักไซ้เอาความและข้อมูลต่างๆจากวิญญาณนาครัตที่ได้สิงสู่อยู่ในร่างของชบาภัยผู้เป็นลูกสาวจนถี่ยิบจนกระทั่งหมดประเด็นที่คงเหลือโคทมจึงได้สั่งการต่อวิญญาณประหลาดนั่น เอ็งกลับเมืองไปได้แล้วดูให้ดีนะถ้ามีอะไรก็รีบบอก ข้าไปก่อนล่ะและพบกันที่พระนครแห่งข้านะเออเดี๋ยวเจ้าต้องดูแลลูกสาวเราให้ดีด้วยนะเรารู้เราเห็นว่าพวกเจ้าไม่ต้องพบเลยก็ได้ไปผุดไปเกิดเสียได้ก็ดีเขาโพล่งตัดบท อารีภัยรีบเข้ามาสะกิด อีกแล้วเมื่อไหร่คุณจะหายเคืองพระนางเสียทีน่ะโคทมอย่าลืมสิพระนางเป็นถึงพระธิดาพญานาคนะเราเป็นเพียงแค่มนุษย์เท่านั้นจะอย่างไรเสียก็ต้องให้ความเคารพพระนางบ้างและพระนางอาจจะเป็นว่าที่แม่ทหารบุก โคทมออกคำสั่งต่อแม่ทัพนายกองที่รอรับคำสั่งอยู่ด้านนอกกองบัญชาการกองร้อยที่ได้รับมอบหมายให้บุกตะลุยเป็นกองร้อยแรกนำโดยอินได้เตรียมสิ่งที่ถนัดไว้เต็มพิกัดนั่นก็คือระเบิดทำลายกองร้อยนี้ประชิดประตูเมืองซึ่งมีเพียงประตูเดียวเท่านั้นและกำแพงด้านนี้ตลอดแนวยาวข้างละร่วมร้อยเมตร ทหารในกองร้อยนี้ได้รับการฝึกจากอินอย่างใกล้ชิดในการทำระเบิดแบบง่ายๆแม้จะเป็นระเบิดแรงต่ำที่ทำจากสูตรดินปืนที่พอจะหาได้แต่มันก็ร้ายแรงระดับหนึ่งสำหรับดินแดนป่าลงสำรวจแห่งนี้และเมื่อได้รับคำสั่งจากแม่ทัพใหญ่ให้บุกเท่านั้นอินเทวดาซึ่งเป็นผู้บังคับกองร้อยหรือที่นี่เรียกว่าในกองอินได้หันไปสั่งกับลูกน้องทันที จุดไฟ เสียงกึกก้องกัปนาตแม้จะเป็นระเบิดแรงต่ำอัตราความเร็วในการระเบิดเพียง สามพันสองร้อยแปดสิบ ฟุตต่อวินาทีเท่านั้นถ้าเป็นระเบิดแรงสูงเช่น ที เอ็น ที อัตราความเร็วในการระเบิดคือ สองหมื่นสองพันหกร้อย ฟุตต่อวินาทีแต่ถึงกระนั้นอำนาจการถล่มทลายก็ทำให้ประตูเมืองพังครืดทันทีกำแพงเองนั้นก็พังเป็นแถบเป็นการข่มขวัญทหารนาคาได้เป็นอย่างดี ขึ้นบินเร็วทิ้งระเบิดปูพรมให้ทั่วเมืองเลยนะมนตาไอพ่อมดมันเสื่อมแล้วเว้ยไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น อินสั่งการต่อทหารปักษาใต้บังคับบัญชาพริบตานั้นมนุษย์ปักษานับร้อยทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าและกลายร่างเป็นนกยักษ์คลาคล่ำไปหมดเสียงกระพือปีกดังลั่นเมืองนกยักษ์แต่ละตัวขยุ่มดินระเบิดแรงต่ำข้างละลูกแต่ละลูกหนัก สามถึงสี่ กิโลกรัมระบบกลไกในการระเบิดนั้นไม่ซับซ้อนขอเพียงแค่ตกลงมากระแทกพื้นเป็นระเบิดทันทีอินสร้างแบบระเบิดขวดที่ถนัดนั่นเองทุกสิ่งทุกอย่างเหนือนาคบุรีไม่อึมครึมเช่นที่ผ่านมาอีกแล้วสามารถมองเห็นอะไรได้แจ่มแจ้งกองบินจู่โจมด้วยระเบิดนี้ได้รับการฝึกมากับมือของอินโดยมีมฤดีเป็นผู้ช่วยแม้เธอจะไม่ค่อยรู้เรื่องราวเหล่านี้แต่เมื่อรบมาหลายครั้งแล้วจึงเกิดทักษะยุทธขึ้นเองเวลานี้อินกับมฤดีอยู่ในกรงเล็บคนละข้างของนายกองแอนลมซึ่งสื่อสารกันรู้เรื่องได้ดีกว่าคนอื่นเขาจึงตะโกนออกคำสั่งขึ้นไปหลังจากที่ขึ้นสู่อากาศแล้ว เฮ้ยแอนลมตามลูกน้องข้าไปเร็วๆเว้ย แกก แอนลมรับคำสั่งด้วยเสียงเช่นนี้เช่นเคยพอทาอยู่ในร่างนกแล้วจะพูดภาษาคนไม่ได้แต่ก็ฟังรู้เรื่องทุกอย่างและปฏิบัติตามคำสั่งได้ด้วยนกยักษ์ทุกตัวในหน่วยบินนี้ถูกซักซ้อมมาอย่างดิบดีจากผบ.ร้อยอินให้เล็งเป้าทิ้งระเบิดใส่เป้าหมายแรกคือทหารนาคาเป้าหมายที่สองคือที่พักทหารและเป้าหมายสุดท้ายคือนาคาที่แปลงร่างเป็นพญานาคกำลังเตรียมที่จะพ่นไฟและพ่นไฟใส่วินาทีนั้นนกยักษ์สามตัวแรกบินเร็วกว่าใครๆเมื่อเห็นเป้าหมายแรกชัดเจนซึ่งอยู่ห่างไปราวๆสองร้อยเมตรนั่นก็คือทหารนาคานับร้อยกำลังวิ่งอลหม่านต่อเสียงระเบิดกึกก้องที่ประตูเมืองกับกำแพงเมืองทั้งสองข้างนกยักษ์ทั้งสามจึงฉกเข้าใส่ด้วยความเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ปล่อยลูกระเบิดทั้งสองกรงเล็บเข้าใส่ลูกระเบิดทั้งหมดลอยละลิ้วลงไปอย่างเห็นได้ชัดพอกระแทกพื้นเท่านั้น ทหารนาคาร้องลั่นกลายเป็นศพไปในทันทีหลายสิบที่เหลือวิ่งเข้าหลบในที่พักทหารเพราะไม่มีอะไรดีไปกว่านั้นอีกแล้วคราวนี้หน่วยบินมาถึงนับสิบเลยทีเดียวเมื่อเห็นทหารนาคาเบื้องล่างวิ่งหัวซุกหัวซุนเข้าที่พักระเบิดในกรงเล็บตัวละสองลูกก็ถูกหย่อนลงไปจนหมด เสียงระเบิดกึกก้องติดกันนับสิบครั้งทหารนาคาดับดิ้นหลายสิบอาคารที่พักทหารได้ถูกทำลายในพริบตาไฟนั้นได้ลุกไหม้ไปทั่วจนแดงฉานไปหมดในนาทีนั้นระเบิดก็ถูกหย่อนแบบปูพรมทั่วเมืองด้วยกองร้อยนกยักษ์จู่โจมเสียงระเบิดนั้นดังสนั่นหวั่นไหวทั่วเมืองแล้วไฟก็ลุกโชนไปทั่วเช่นกันระเบิดด้านนั้นไม่มีอย่างแน่นอนเพราะอินใช้ระบบกระแทกเป็นระเบิดทันทีเบื้องล่างเวลานี้จึงปั่นป่วนหนักชาวเมืองที่เป็นผู้หญิงคนชราและลูกเด็กเล็กแดงต่างก็หวีดร้องลั่นวิ่งหากันและกันจนไม่รู้ว่าใครเป็นใครมองจากข้างบนจึงสับสนอลหม่านไปหมดไม่มีใครช่วยใครได้เมื่อระเบิดหมดจากกรงเล็บทั้งสองข้างอินจึงสั่งการลั่นเวหา ไปขนมาอีกคนละหนึ่งชุดเดี๋ยวนี้เราทิ้งใส่สามเป้าหมายระวังโดนพลเรือน ภาคพื้นดินจึงสงบไปเพียงเดี๋ยวเดียวเท่านั้นระเบิดระลอกใหม่อีกสองร้อยลูกก็ถูกลำเลียงมาหย่อนใส่ทหารนาคาที่พักทหารและนาคาที่แปลงร่างเป็นพญานาคตัวเท่าลำตาลยาวเกือบสิบเมตรผงาดขึ้นมาพ่นไฟใส่นกยักษ์ปักษาจึงได้เกิดยุทธการที่ประหลาดสุดๆและคนสับสนนั่นก็คือนกยักษ์ร่วงลงสู่พื้นเมื่อถูกพญานาคพ่นไฟขึ้นใส่ส่วนพญานาคเองก็ดับดิ้นเมื่อโดนระเบิดทีละสองลูกแม้จะไม่มีบาดแผลให้เห็นเพราะมีอิทธิฤทธิ์พอตัวแต่แรงอัดประไลนั้นทำให้เครื่องในพังยับเยินโลหิตสดๆทะลักออกมาจากปากของพญานาคจากนั้นก็กลายร่างเป็นมนุษย์นาคาดังเดิมที่ไร้ซึ่งวิญญาณเสร็จแล้วมนฤดีหันมาบอกกับอินเมื่อประมวลเหตุการณ์ดู คุณพวกมันทันแปลงร่างอยู่บ้างนะแล้วก็พ่นไฟใส่นักบินของเราร่วงไปหลายรายแล้วด้วยแต่ก็โดนระเบิดดิ้นไปเหมือนกันนะ อัตราการตายของเราหนึ่งศพตกมากี่ศพอินถาม หนึ่งต่อสามสิบห้าถึงสี่สิบ มันน่าจะหนึ่งต่อร้อยนะอินโวยวายไม่ค่อยพอใจกับผลงานมากนักจึงรีบตะโกนสั่งการลั่นเวหาอีกครั้ง หย่อนระเบิดหมดแล้วถอยเดี๋ยวนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่กองร้อยอื่น เท่านั้นเองกองร้อยหน่วยบินหย่อนระเบิดก็บินกลับฐานที่ตั้งซึ่งมนฤดีเช็คยอดดูแล้วรีบรายงานต่ออิน ยอดกำลังทั้งหมดของเรามีหนึ่งร้อยยี่สิบตอนนี้บินกลับหนึ่งร้อยสิบสามแสดงว่าถูกพ่นไฟร่วงใส่ไปเจ็ด พวกมันล่ะคุณคิดว่าตายไปเท่าไหร่อินถาม ประมาณสามร้อย งั้นก็คุ้มทำอะไรมันต้องลงทุนกันบ้างอินบอกกระหึ่มจากนั้นกองร้อยบินได้ของอินก็กลับถึงฐานที่ตั้งเมื่อภารกิจเสร็จสิ้นแล้วโดยหย่อนระเบิดถล่มเมืองนาคาเพียงสองระลอกลูกระเบิดสี่ร้อยกว่าลูกดีที่เป็นระเบิดแรงต่ำทหารนาคาตายไปเพียงสามร้อยถ้าเป็นระเบิดแรงสูงต้องเอาสามคูณ พระนางเพชรราพันและพญาสัมปาตีผู้เป็นบิดาต้องตกใจสุดขีดต่อเสียงระเบิดที่ดังสนั่นหวั่นไหวทางประตูเข้าและประตูกับกำแพงเมืองก็พังพินาศไฟลุกท่วมเป็นแนวยาวในบริเวณนั้น แย่แล้วพวกมันเข้ามาถูกทางได้อย่างไรข่ายมนตราท่านจอมเทวะปกป้องอยู่นะ ราณีไม้พุ่งออกมาสุดเสียง แสดงว่าข่ายมนตราถูกทำลายแล้วสินะลูก พญาสัมปาตีรีบบอกองครักษ์รีบเข้ามารายงานเสียงรัวเร็ว พระแม่เจ้าข้าศึกบินมาแล้วมีระเบิดด้วย เจ้าถ่ายทอดคำสั่งเราออกไปเดี๋ยวนี้ให้นาคาทุกคนแปลงร่างเป็นพญานาคแล้วพ่นไฟใส่ศัตรูให้มอดไหม้ให้หมด เจ้าค่ะทหารองครักษ์รับบัญชาการจากราณีแล้วเพ่นอ้าวจากไป นางกำนันไปเรียนท่านจอมเทวะว่าข้าศึกทำลายไข่มนตราเข้ามาได้แล้วให้ท่านรีบมาแก้ไขเหตุการณ์เดี๋ยวนี้ เจ้าค่ะ เมื่อนางกำนันออกไปแล้วเพชรราพันหันมาทางสัมปาตี ลูกไม่คิดเลยว่าพวกมันจะทะลุข่ายอาคมเข้ามาได้ท่านพ่อช่วยบอกลูกทีสิคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น พ่อนึกออกแล้วจอมเทวะถูกข่มจนมนตราเสื่อมยังไงล่ะจากนั้นพ่อก็เชื่อว่าพวกมันต้องส่งคนเข้ามาฆ่ายกครัวชาวบ้านเมื่อเช้าจนต้องรีบเผาให้วิญญาณหลุดลอยเลยทำให้เกิดช่องว่างยังไงพวกมันก็เลยเข้ามาได้ แบบนี้เราก็แย่สิท่านพ่อ พ่อบอกลูกแล้วว่าโคธมานั้นเฉียบแหลมยิ่งนัก รู้แบบนี้เมื่อคืนลูกสั่งพญานาคทั้งหมดออกไปพ่นไฟใส่พวกมันก็ดีป่านนี้คงไม่เกรียมกันไปหมดแล้ว เพชรราพันลูกต้องคิดเหตุการณ์เดี๋ยวนี้นะเรื่องที่แล้วมาอย่าคิดต้องปลุกทหารพญานาคออกสู้กับพวกมันให้ได้ เจ้าค่ะลูกจะออกสนามรบสั่งการด้วยตนเองเดี๋ยวนี้ท่านพ่อนางกำลังเสริมลูกก็แล้วกัน อืมไม่ต้องห่วงพ่อตั้งใจจะทำแบบนั้นอยู่แล้ว จากนั้นสองพ่อลูกก็นำทัพออกรบด้วยตนเองเพื่อป้องกันบัลลังก์พญานาคอย่างสุดชีวิต ทุกขั้นตอนเป็นไปตามแผนการรบซึ่งโคทมตั้งชื่อว่ายุทธการปลดแอกให้นาคาเมื่อหน่วยทะลวงเมืองทะลวงจนได้ผลเห็นทันตาเพราะข่ายมนตราถูกทำลายแล้วและทหารนาคาก็สังเวยชีพไปถึงสามร้อยคนแผนสองกำลังจะเริ่มขึ้น หำกับหอยซึ่งเป็นผอบอร้อยธนูเตรียมอาวุธมาอย่างดีนั่นก็คือคันธนูยักษ์ยาวเกือบสองวาซึ่งนกยักษ์นับร้อยเป็นผู้ยิงจากเวหาสู่พื้นโดยมีทั้งลูกดอกหัวระเบิดลูกดอกไฟและลูกดอกอาบยาพิษ เอ็งสองคนนำลูกน้องขึ้นบินได้โคทมสั่งการต่อยอดคนป่าทั้งสอง เออหามกับหอยรับคำสั่งเป็นเสียงเดียวกัน อย่าลืมนะเป้าหมายคือพญานาคที่พ่นไฟใส่ทหารเราที่จะบุกเข้าไปชาวเมืองห้ามยิงไปอันขาด โคทงกำชับเสียงดังก่อนที่กองร้อยธนูจะขึ้นบิน และแล้วในนาทีนั้นหำกับหอยก็กระโดดขึ้นสู่กรงเล็บของนกยักษ์อันเป็นพาหนะที่คุ้นเคยมาหลายสนามรบแล้วพานกยักษ์ทั้งร้อยสิบตัวโฉบบินด้วยความเร็วสูงมุ่งสู่ใจกลางเมืองเพื่อสอยเป้าหมายคือพญานาคที่ตั้งท่าพ่นไฟใส่จึงไม่ผิดปตอหรือปืนต่อสู้อากาศยานเท่าไหร่นัก โสทางโน้นหำตะโกนบอกลูกฝูงเมื่อเห็นพญานาคผุดขึ้นทั่วไปหมดบ่งบอกได้ว่าเริ่มตั้งตัวได้แล้วและพ่นไฟขึ้นมาเป็นสายยาวร่วมๆสองร้อยเมตร ลูกธนูหัวระเบิดถูกยิงจากปักษาชุดแรกไปถึงร่วมๆยี่สิบตัวแล้วลูกธนูกระทบลำตัวพญานาคเข้าอย่างจัง พญานาคที่โดนเข้าไปนับสิบนั้นร้องลั่นดิ้นปัดปัดบิดตัวเป็นเกลียวชนเอาสิ่งของต่างๆรอบตัวล้มระเนระนาดล้มโครมคราม แก ปักษายักษ์เจอไฟกรดเข้าไปสามตัวร้องกุ้งกลางเวหาควงสว่านร่วงลงสู่พื้นแบบไปไม่กลับ ข้ามาให้หมดบอด หอยตะโกนสั่งลูกทีมลั่นเวหาชาวนาคาแหงนขึ้นดูต้องตะลึงพรึงเพรื่อต่อการรบของมนุษย์ปักษาซึ่งเห็นจะจะว่านกยักษ์ใช้กรงเล็บทั้งสองข้างนาวลูกธนูลงมายิงอย่างชำนิชำนาญและเสียงระเบิดก็ตึงตังน่ากลัวด้วยโดยมีมนุษย์เบื้องบนสองตัวเป็นผู้บัญชาการรบ ลูกธนูหัวระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวอีกครั้งพอๆกับระเบิดที่หย่อนลงมาก่อนหน้านี้แต่คราวนี้แม่นยำกว่าเข้าเป้ากว่าพญานาคดับดิ้นเป็นนับสิบสิบตัวซึ่งก็มีเข้ามาทดแทนตลอดแต่ก็เสียเปรียบเอามากๆเพราะตั้งรับอยู่ที่ภาคพื้นส่วนบนฟ้านั้นเคลื่อนไหวตลอดเวลาและรวดเร็วด้วยนานๆครั้งจะสอยร่วงลงมาสักตัวหนึ่งโคทมได้สังเกตเห็นเหตุการณ์ตลอดเมื่อทุกอย่างเข้าตามแผนแล้วเขาสั่งทัพใหญ่ สองพัน นายทะลักทางภาคพื้นดินไม่ให้บินเป็นอันขาดเพราะถือว่ากองทัพหลักที่จะยึดเมืองได้นั้นมาจากทัพบกเป็นหลัก บุกเข้าไปคนยอมอย่าฆ่า ทหารปักษาถือดาบใหญ่โฮฮาด่าหน้าเข้าสู่นาคบุรีอย่างง่ายดายไม่มีหลงไปที่อื่นอย่างแน่นอนเพราะข่ายมนตาอาถรรพ์ได้ถูกทำลายลงแล้วชาวเมืองนั้นตื่นตระหนกหนักเข้าไปอีกเมื่อกองทัพปักษากรูเข้ามาจากทุกทิศทุกทางแต่ไม่ทำร้ายชาวเมืองแม้แต่คนเดียวมุ่งหน้าสังหารแต่ทหารนาคาที่คิดจะสู้เท่านั้นทหารนาคาคนไหนทำท่าจะแปลงร่างเป็นพญานาคเพื่อพ่นพิษพ่นไฟใส่ทหารปักษาที่กรูเข้ามานั้นพลันนั้นทหารกองร้อยธนูที่บินว่อนอยู่บนเวหาก็ยิงลูกธนูอาบพิษแมงมุมยักษ์ใส่ทันที มนุษย์นาคาเหล่านั้นร้องลั่นดับดิ้นไปในทันทีไม่มีโอกาสได้ขยับเขยื้อนด้วยซ้ำเพราะพิษของแมงมุมยักษ์นั้นร้ายแรงเหลือเกินและวินาทีนั้นพระนางเพชรลาพันธ์ซึ่งถือดาบอยู่ในมือและเคียงข้างด้วยพญาสัมปาตีผู้เป็นบิดาได้วิ่งออกหน้าทหารนาคานับร้อยๆมาที่ประตูเมืองพร้อมกับตะโกนเสียงแหลมเปียบ นาคาทุกคนฆ่ามันใครถอยเราจะบั่นคอมันทันทีจากนั้นทหารสองเผ่าพันธุ์ก็ปะทะกันด้วยดาบโตเพราะไม่มีโอกาสที่จะแปลงร่างเป็นอะไรอีกแล้วเนื่องจากประจันหน้ากันแล้ว ทหารทั้งสองฝ่ายดับดิ้นสิ้นชื่อลงเหมือนเหมือนกันในช่วงแรกแต่เดี๋ยวเดียวเท่านั้นทหารปักษาก็หนุนเนืองเข้ามาอีกทหารนาคาซึ่งเหลือน้อยลงไปแล้วก็ต้องพบกับคำว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ โคทมได้จังหวะชี้นิ้วเพชรกราดใส่ทหารนาคากองร้อยตรงหน้า ทีเดียวล้มลงไปไม่ต่ำกว่าสิบคนพร้อมกับร้องลั่นนอกนั้นก็จังงังอยู่กับที่อีกนับร้อยเพราะตระหนกต่อนิ้วชี้อันพิสดารของโคทมเขาจึงถือโอกาสนั้นประกาศลั่น เราคือแม่ทัพใหญ่โคทมานาคาทุกคนทิ้งดาบเดี๋ยวนี้แล้วทิ้งก้นลงกับพื้นคนยอมเราจะไม่ฆ่าใครไม่ยอมเราจะชี้นิ้วให้มันดับดิ้นเดี๋ยวนี้แหละ ท่านเทวะข้ายอมแล้ว กองร้อยนาคาตรงหน้ายอมจำนนทันทีและทิ้งดาบลงพื้นกันอย่างจ้าละวันทหารพวกนั้นนั่งลงกับพื้นในทันทีทันใดอย่างว่าง่ายเพราะแค่เห็นนิ้วชี้มีประกายออกมาเสียงดังลั่นตกต้องที่ใครมีอันต้องล้มตึงทันทีจึงเรียกโคทมเป็นเทวะกันลั่นสนามรบตรงนั้น พวกข้าก็ยอมแล้วกองร้อยถัดไปก็ยอมเช่นกันโคทมรีบเดินหน้ากล่อมทหารนาคากันจัดๆในสนามรบให้ยอมแพ้และทิ้งอาวุธเพื่อหลีกเลี่ยงการฆ่าฟันบั่นเนื้อซึ่งได้อีกเจ็ดกองร้อยที่ยอมเสียโรราบต้องตกเป็นเชลยศึกถูกคุมตัวออกจากสนามรบในทันทีและแล้วเพชรราพันกับสัมปาตีก็เผชิญหน้ากับโคทมซึ่งถือค้อนตอกสิ่วเป็นอาวุธผิดกับนักรบทั่วๆไปที่ใช้มีดคมเป็นอาวุธพวกเขาประจันหน้าณลานหน้าเมืองใกล้จะถึงประตูเมืองนั่นเองราณีไม้แผ่เสียงก้อง โคทมาเจ้าผีหลงนรกเจ้าต้องตายไร้ศีรษะตั้งบ่าเพราะเจ้าบังอาจระรานทั้งพงนาคและพงนกไปหมด ลูกระวังนะมันไม่ธรรมดา สัมปาตีตะโกนเตือนเพชรราพันไม่ฟังเสียงใดๆอีกแล้วเพราะความเครียดแค้นที่ถูกบุกจนแทบจะแหลกลานไปทั้งเมืองเธอนั้นได้ฟันดาบใหญ่เข้าใส่โคทมดุจจักผันเขายกค้อนขึ้นรับเจ้าละวันบังเกิดเสียงดังอย่างประหลาดที่สุด และก่อนที่โคทมจะทุบร่างของเพชรราพันให้แหลกเละร่างร่างหนึ่งกระโจนตีลังกาม้วนตัวจากท้องฟ้าลงข้างๆโคทมพร้อมกับบอกเสียงแหลมเปียบ บัญชีแค้นรายนี้ปล่อยเราเถอะท่านโคทมา นาครัตโคทมหลุดปากออกมาพร้อมทั้งล่าถอยในทันทีเพชรราพันเห็นชบาภัยซึ่งมีวิญญาณนาครัตสิงอยู่จึงได้หลุดปากออกมาเช่นกัน นาครัตหรอเจ้าหญิงใจแตกเจ้าสิงอยู่ในร่างของลูกเจ้างั้นหรอดีวันนี้เจ้าจะได้ตายทั้งแม่ทั้งลูก นาครัตในร่างของชบาภัยในมือถือเส้นหนังตาเป็นประกายจ้าเจ้านั่นแหละที่ต้องตายเพราะเจ้าครอบงำพงนาคกับวางยาพิษพระเชษฐาแห่งเราเจ้าต้องชดใช้กรรมชิมแส้หนังของข้าก่อนตาย การสู้รบในบริเวณนั้นยุติลงอย่างสิ้นเชิงโดยปล่อยให้คู่เอกสู้กันฝ่ายหนึ่งนั้นใช้ดาบโตที่ถนัดอีกฝ่ายใช้แส้หนังซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นชาวนาคาแต่ถนัดแส้หนังได้ยังไงโดยกวัดแกว่งขึ้นเหนือศีรษะแล้วแหวกอากาศดังสยองความรู้สึก ตายซะนาครัต เพชรราพันทะยานเข้าฟันชนิดให้ขาดไปสองท่อนนาครัตผิวตัวขึ้นสู่อากาศสูงวากว่าก็พ้นขีดอันตรายแล้วพร้อมกับตวัดเส้นหนังที่ยาวกว่าเข้าที่ลำคอของเพชรราพันไว้ ราณีไม้ร้องลั่นลำคอตรงนั้นเป็นรอยจ้ำถ้าไม่มีวิชาอาคมอยู่บ้างป่านนี้เป็นแผลเวอะหวะไปแล้วทว่าพระนางก็ไม่ใช่หมูที่จะให้สับง่ายๆจึงรีบตวัดคมดาบเข้าใส่อย่างรวดเร็ววิญญาณสาวใจแตกพาร่างนั้นละลิ้วขึ้นฟ้าจึงรอดพ้นจากคมดาบไปได้อย่างหวุดหวิดจากนั้นก็ตวัดแส้เข้าใส่ที่แสกหน้า ไว้ สองทีซ้อนเพชรราพันร้องลั่นทั้งสองครั้งพอโดนอย่างจังที่กลางแสกหน้ากับลำคอแล้วก็ทรุดลงกองกับพื้นทันที นาครัตน์ไม่ปล่อยให้นาทีทองผ่านไปเธอเฆี่ยนตีอย่างไม่ยั้งและไม่นับจนคู่ต่อสู้มีรอยเขียวคล้ำไปทั้งตัวอย่างรวดเร็วและเห็นได้ชัดก่อนที่ร่างกายของราณีไม้จะเละไปทั้งตัวสัมปาตีมาทันเวลาพอดี หยุดปักษาสุวรรณเข้าสกัดทันท่วงทีเช่นกัน สัมปาตีเจ้าอย่าช่วยลูกชั่วๆของเจ้าอยู่เลยเจ้าต้องเจอกับเราคราวนี้เจ้าไม่รอดแน่ สองพี่น้องที่แย่งบัลลังก์กันเองต้องฆ่าฟันและเปลือยคมดาบเข้าบั่นเนื้อซึ่งกันและกันคราวก่อนที่ปักษานครนั้นชั้นเชิงของสัมปาตีดีกว่าแต่แพ้ความอึดของปักษาสุวรรณแต่คราวนี้ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไร เพชรราพันหนีไปที่ท่านจอมเทวะเร็วสัมปาตีตะโกนบอกผู้เป็นบุตรีพอรู้ว่าเธอนั้นได้เพลี่ยงพล้ำแล้วจึงให้หนีไปพึ่งบารมีพ่อมดโกโร และถึงสัมปาตีไม่บอกเพชรราพันก็เพ่นอยู่แล้วเธอขืนอยู่แล้วก็ตายลูกเดียวเธอกระโจนขึ้นสู่ท้องฟ้าและกลายร่างเป็นปักษากระพือปีกที่จะบินหนีหำกับพลอยซึ่งลอยเข้ามาใกล้เห็นเข้าพอดีทั้งคู่ได้น้ำคันธนูพร้อมๆกันและเป้าหมายเดียวกันลูกธนูอาบพิษแมงมุมยักษ์เล่นลงเสียบกลางหลังปักษาเพชรราพัน แก ร่างนั้นร่วงลงพื้นเสียงดังลั่นลูกธนูเสียบคาทั้งสองลูกดับดิ้นในทันทีพอเจอพิษร้ายของแมงมุมดำเข้าไป สัมปาตีเสียสมาธิเมื่อลูกสาวเพียงคนเดียวดับดิ้นไปต่อหน้าต่อตาเช่นนี้มือที่กำดาบนั้นสั่นระริกจะฟันจะแทงก็ผิดจังหวะไปหมดจึงได้ถูกปักษาสุวรรณฟันฉับเข้าที่ลำคออย่างรวดเร็ว สัมปาตีร้องลั่นแม้คอจะไม่ขาดเพราะมีฤทธิ์พอตัวแต่ก็ร่วงลงสู่พื้นดาบในมือกระเด็นกลับร้องห้ามเสียงหลงแบบนกรู้โอ้อย่าสวนทวารทั้งเจ็ดนะนกทองเราเป็นพี่น้องกันนะปล่อยเราไปเถอะเราจะไปให้ไกลเลยแล้วไม่ยุ่งกับเจ้าอีกต่อไปไว้ชีวิตเราเถอะนะ ปักษาสุวรรณผู้พี่ชะงักการกระทำใดๆแต่ก็ได้คำรามลั่น ได้เราจะไว้ชีวิตเจ้าเป็นครั้งที่สองก็แล้วกันบินหนีไปซะพี่ไม่เคยฆ่าน้องแต่น้องอย่างเจ้าฆ่าพี่ได้เอาเถอะไปให้ไกลเลยแล้วอย่ามาให้เห็นหน้าอีก ข้าไม่บินเด็ดขาดเพราะจะถูกยิงจากข้างบนเช่นลูกของเรานกทองเราจะคานไปก็แล้วกันนะ จากนั้นสัมปาตีก็ทำตามที่พูดโดยคานสี่ตีนจากไปอย่างอัปยศอดสูที่สุดในชีวิตท่ามกลางเสียงหัวเราะไล่หลังของไพร่พลผู้ชนะ วิญญาณนาครัตในร่างของชบาภัยเดินเข้ามาหยุดตรงหน้าปักษาสุวรรณโดยได้บอกว่า เจ้าปล่อยเสือเข้าป่าปล่อยปักษากลับรังเจ้าจะลำบากในภายหลังนะ ไม่เป็นไรเราแก้ไขได้ขอเพียงอย่าได้ชื่อว่าพี่ฆ่าน้องเท่านั้นก็เป็นพอ อดีตวิญญาณสาวใจแตกเตือนลิ้นยังไม่ทันเข้าปากสัมปาตีซึ่งคานไปกับโฉบเอาค้อนในมือของโคทมไปอย่างรวดเร็วแล้วลุกขึ้นยืนผงาดแล้วลิ้วทุบปักษาสุวรรณในเสี้ยววินาทีอ้อ ปักษาสุวรรณร้องลั่นเพราะไม่ทันระวังตัวโดยค้อนซึ่งดูอันแล้วเท่ากำปั้นแต่เวลาโดนทุบมันอันเท่าโอ่งแดงเข้าที่หน้าผากเขาทรุดลงกองกับพื้นดาบนั้นก็กระเด็นหลุดมือไปถ้าไม่มีฤทธิ์ละก็ศีรษะได้แหลกเละไปแล้ว ตายซะสัมปตีทุบลงไปอีกโคทมทะยานเข้าขวางไว้พร้อมทั้งชี้นิ้วเพชรเข้าสกัด สัมปาตีร้องลั่นหงายหลังผึ่งกิ้งไปสามสี่รอบโคทมเรียกค้อนคืนกลับมา มีแถมท้ายด้วยเหรอเนี่ยสงสัยต้องสั่งสอนให้เข็ดไอ้พวกคดไงข้องอในกระดูก จอมปักษาร้องลั่นเมื่อโดนทุบด้วยค้อนเข้าที่ขาขวาแล้วรีบลุกลากขาเป๋จากไป ปล่อยมันไปอย่าทำร้ายโคทมสั่งการลั่นปักษาสุวรรณถูกแอ่นลมกับเด่นประคองให้ลุกขึ้นโดยเขานั้นเดินกระเพก โอ้ของของท่านทำไมถึงหนักปานพเนินเหล็กขนาดนี้ นี่มันไปแล้วหรือ ครับท่านผมสั่งห้ามใครทำร้ายแล้ว ดีปล่อยให้มันล่องลอยสู่ขอบฟ้าจักรวาลเพื่อชดใช้กรรมแอ่นลมเจ้านำร่างของเพชรราพันไปบรรจุลงแก้วนะ พระเจ้าค่ะ ขณะนั้นอินและมุนฤดีก็เข้ามารายงานไอ้ทมทหารนาคายอมจำนนหมดแล้วเว้ยข้าสั่งให้คุมตัวอยู่ที่ลานหน้าคุ้มหลวง อืมคนยอมอย่าฆ่านะ แน่นอนอยู่แล้วเฮ้ยนั่นพ่อเองมาโน่นแล้ว อินชี้ไปที่ร่างร่างหนึ่งซึ่งกำลังเดินมาอย่างประหลาดที่สุดคือก้าวเพียงแค่ก้าวเดียวก็ละลิ้วมาหนึ่งวา พ่อมดโกโร หลายเสียงโพล่งขึ้นอย่างพร้อมเพรียงกันอารีภัยเข้ามาจับมือโคทมไว้แน่น คุณขาระวังตัวด้วยนะท่าทางมันมีฤทธิ์มีเดชด้วยดูการเดินเหินสิคะเดินหนึ่งก้าวเหมือนกระโดดไปสามก้าว ผมระวังตัวอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ขณะนั้นชบาภัยเข้ามาสะกิดเขา มันฤทธิ์มากเอ็งสู้มันไม่ได้หรอกแม้มันจะโดนข่มแล้วก็ตามที งั้นให้ข้าเข้าไปกราบตีนมันแล้วยอมเป็นขี้ข้ามันงั้นหรอวะนาครัต โคทมย้อน แม่ข้าออกจากร่างข้าไปแล้วข้าเตือนด้วยความหวังดีข้ารู้มาว่าพ่อมดโกโรพงปะไหลเองจะปราบมันด้วยวิธีใดเองก็คิดเอาเองเถอะ อะไรวะพงปะไหลเขาย้อนทันควัน เมื่อหลายพันหลายหมื่นปีเป็นปลาไหลน่ะสิแต่มันได้บำเพ็ญเพียรจนมีตบะบารมีแก่กล้าแล้วก็กลายเป็นคนอย่างที่เอ็งเห็นนั่นแหละเอ็งจะหาทางจัดการมันด้วยวิธีลัดก็รีบจัดการซะเพราะสู้ตรงๆเอ็งไปไม่รอดหรอกจอมไพรสาวรีบบอกด้วยความห่วงใยสมองของโคทมสั่งการทันทีเขารีบหันไปกวักมือเรียกเพื่อนรัก เฮ้ยเอ็งมานี่หน่อยสิเร็ว ให้ข้าสู้กับโกโรงั้นหรอข้าระเบิดแม่งเป็นจุนเลยนะ มันไม่รอให้เอ็งระเบิดหรอกไม่เห็นดึงไงว่าเดินก้าวเดียวก็ดีดผึ่งไปสามก้าวเฮ้ยอินเดี๋ยวเอ็งจัดการตามนี้นะ โคทมกระซิบบอกเคล็ดลับบางอย่างให้ไปทำได้เดี๋ยวข้าจัดการเอง อินเพ่นเอ้าไปทันที